สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae
แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต จากโพสต์ล่าสุดใน IG Story ที่น้องซันซันวงศธรได้แท็กไว้เป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังกองถ่าย และใน IG Story ของแม่เดือน เป็นภาพบรรยากาศน่ารักสดใส ในกิจกรรมยามว่างและช่วงรับประทานอาหาร เห็นแล้วอดไม่ได้ที่จะเก็บภาพบรรยากาศดังกล่าวมาฝากเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านให้ได้รับชมรับฟังด้วยกันครับ
เบอร์17เป็น800 400 800 400
แม่เหยียบตีน แม่เหยียบตีน
ใช่แค่ให้มันดูเป็นย้อนยุคเฉยๆ ใช่ใช่ ลอง ไม่รู้ว่าเขา สั่งมาแค่ว่าสั่งให้เป็น
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย